เคยได้ยินเพลงนี้ไหมฮะรอยไถแปร ก้านแก้วสุพรรณ ทุ่งนาเอาเหอะเพลงเนี้ยผมอยากร้องฮะในบรรยากาศอย่างนี้นะครับ มันหมดไปแล้ว เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับเดินกลับไปนะครับ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไทยแล้วเศร้า เห็นนาที่ล้างเหลือเพียงแต่ฟางและรวงข้าวเห็นเขียวเคยเกี่ยวเหน็บติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อน ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนพรำหน้าก่อ แต่มาไม่เห็นเดินเลยเดินสิครับ ผิดสัญญานะครับคนสุพรรณเข้าถือสัญญานะครับ แต่มาบัดนี้ฤดีของข้าสุดอาวรณ์เจ้าเรียมของข้ามาหนีจรทิ้งให้ข้านอนระกำ ลอยไทยเอ่ยข้าเคยไทยทา เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจาก ฝากให้เป็นรอยไทยช้ำ เปลี่ยนรอยไทยใหม่ ทิ้งรอยไทยเก่าระกำอกใครใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไทยแปล ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทานเพราะมันช้ำสุดจะแก้ หมดกำลังใจเอ้ยเรียมนี้ข้าคงตายแน่ จะจับอีกครั้งก็กลัวแท้ เพราะรอยมันแปลเสียแล้วเรียมเอ่ย ครับกลับนะครับ